อัปเดตดีลของวิกตอร์โยเคเรสกับอาร์เซนอลกันหน่อยครับสถานการณ์ตอนนี้อยู่ถึงไหนอย่างไรแล้ว แล้วก็ เหยี่ยวข่าว สอง คนครับ confirm ตรงกันครับว่าอาร์เซนอลอาจจะยื่นซื้อมาดูเอเก้มากกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับแล้วก็สถานการณ์ของโรดริโก้ครับส่อแววจะหมดอนาคตกับเรอัลมาดริดต้นสังกัดปัจจุบันแล้วนั่นเองครับรวบรวมทั้งหมดไว้ใน Gunner Daily ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์ครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับและคลิปนี้ Gunner Daily ครับอัปเดตข่าวสารของอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับวันนี้ข่าวเป็นการอัปเดตความคืบหน้าเรื่องราวต่างๆนานานะนะครับทั้งเรื่องของการซื้อขายนักเตะนะครับแล้วก็บรรยากาศในการซ้อมนะครับมื้อแรก หลังจากที่พักปิดฤดูกาลกันไปต่างคนก็ต่างไป เรียกว่าไปพักผ่อนนะครับบางคนไปแต่งงานนะครับบางคนก็ไปเที่ยวอเมริกาบ้าง ทะเลบ้างนะครับแล้วแต่ท่านเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับมารวมตัวกันเพื่อฝึกซ้อมเตรียม pre-season นะครับที่จะมาเยือนเอเชียเรานะครับมาเยือนสิงคโปร์แล้วก็มาเยือนที่ประเทศฮ่องกงนะครับนะก็สำหรับพวกเราเนี่ยคุยกันเนอร์ครับก็มีจัดทริปไปดูทั้งสองประเทศด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยบอกแบบนี้ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยโซเอาไปแล้วนะครับเต็มเรียบร้อยแต่ว่ามีที่ที่คนที่เขา เรียกว่าลงทะเบียนมาจองมาอะไรมาแล้วเขาติดภารกิจนะครับไม่สามารถไปได้นะครับอาจจะมีภารกิจอะไรก็ว่ากันไปไม่ว่ากันนะเพราะฉะนั้นมีที่เหลือครับนะฮะที่เปิดให้จองนะครับเป็นที่หลุดจองนะครับหกที่ด้วยกันนะครับก็สำหรับใครอยากจะไปสิงคโปร์ด้วยกันนะครับก็จะมีผมไปด้วยนะครับแล้วก็มีน้องลี่เล้งไปที่ทริปสิงคโปร์นะก็สิงคโปร์นี่สวยเลยไปเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับสวยเลยนะครับใครที่อยากไปก็ไปด้วยกันได้เลยนะครับราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับใครสนใจ เดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์แอดเอาไว้ก็ไปจองได้เลยถามข้อมูลกับน้องแอดมินได้เลยนะครับส่วนทริปฮ่องกงนะครับเดินทางกับผมแล้วก็พ่อป๋องนะครับอันนี้เนี่ยนะครับจะมีการอัปเกรดราคาตั๋วบอลหน่อยนะครับแต่เดิมก็ขายราคาเท่ากันนี่แหละกับสิงคโปร์นี่แหละแต่ว่าไอ้ตั๋วเริ่มต้นเนี่ยผมหาไม่ได้แล้วนะครับก็เลยได้เป็นตั๋ว Cat B นะครับก็จะทำให้เพิ่มค่าใช้จ่ายไปประมาณหนึ่งนะครับประมาณ สามหมื่น สามหมื่นแปดพัน นะครับอ่าใครที่อยากจะไปด้วยกันนะครับทั้งสองทริปนะฮะเดี๋ยวถามแอดมินได้เลยถ้าทริปฮ่องกงบอกพี่ Cat B ผมไม่ไหวนะผมอยากขอซื้อสัก สองหมื่นห้าพัน ได้ไหมได้นะครับแต่ว่าผมไม่มีตั๋วบอลไอ้สามเก้าเก้าแล้วไม่มีตั๋วราคาเริ่มต้นแล้วพี่อาจจะต้องเลือกซื้อตั๋วในราคาที่ ลดหลั่นลงไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะจองได้เลยแล้วกันนะแต่ว่าถ้า confirm ว่ามีตั๋ว Cat B นะครับอันเนี้ยราคา สามหมื่นแปดพัน นะครับก็จองได้เลยมากสุดจะเป็น Cat A นะครับอันนี้เรียกว่า Long Top นะ Long Top นะอ่ะใครสนใจนะครับก็เชิญนะครับ ไลน์ แอดมาไปคุยกับน้องๆแอดมินได้เลยนะครับนะอ่ะว่าแล้วนะครับมาคุยอัปเดตข่าวกันเลยดีกว่านะครับผมเริ่มต้นที่ดีลของ โนนี่มาดูเอนเก้นะครับก็ โอ้โหหลายสำนักรายงานตรงกันนะครับโดยเฉพาะนักข่าวชื่อดังสองคนนะครับก็ รายงานตรงกันว่าอาร์เซนอลครับยื่นข้อเสนอกับเชลซีพิจารณาแล้วครับค่าตัวราวอยู่ที่ห้าสิบล้านปอนด์นะครับรวม add-on แล้วนะอาจจะสี่สิบบวก add-on สิบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะสี่สิบห้าบวก add-on ห้าอะไรแบบเนี้ยนะครับเป็นข้อเสนอแรกของอาร์เซนอลแต่ครับแต่ครับเชลซีเพื่อนรักบอกว่า ไม่พอนะครับ เริ่มต้นต้องห้าสิบต่างหากนะครับเงินสดต้องมาห้าสิบก่อน add-on เนี่ยค่อยจะเพิ่มเป็นห้าสิบห้าหรือหกสิบนะครับก็ว่ากันไปนะครับ คุณโรมาโน่เนี่ยนะครับฟาบิซิโอคาปูชิโน่ผมเนี่ยนะครับคาฟิซิโอคาปูชิโน่โรมาโน่ผมเนี่ยนะครับรายงานว่าอาร์เซนอลกับเชลซีเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าซื้อขายกันแทบทุกตลาดเลยนะครับเงื่อนไขส่วนตัวของมาดูเอนเก้เนี่ยว่ากันว่านะครับคุยกับอาร์เซนอลบรรลุเรียบร้อยแล้วไอ้พวกรายสัปดาห์ต่างๆนานานะครับมีการพูดคุยเกี่ยวกับแผนการทำทีมของมิเกลอาร์เตต้ากับอาร์เซนอลตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มิเกลอาร์เตต้าดูจะชอบมาดูเอนเก้เป็นพิเศษนะครับตัวนักเตะเองก็ตื่นเต้นครับกับโอกาสที่จะได้ย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับก็อยู่กับอยู่ที่เงื่อนไขของทั้งสองทีมละนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับคุณออนสตีนครับก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการซื้อเชลต้องการซื้อนักเตะจากเชลซีนะครับแล้วก็ต้องการเซ็นสัญญานะครับกับมาดูเอนเก้นะครับเงื่อนไขเนี่ยว่ากันว่าตกลงกันไว้ที่จะเซ็นสัญญายาวห้าปีส่วนคุณโรมาโน่เนี่ยมีรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยบอกว่าต่อให้มาดูเอนเก้มาแล้วเนี่ยนะครับอาร์เซนอลก็จะยังคงซื้อนักเตะรายอีกแน่นอนนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะหยุดเพียงแค่นี้เท่านั้นแปลว่าเอเบริเช่เอเช่ก็อาจจะเอาอีกหรือเปล่าโรดริโก้ก็อาจจะเอาอีกหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับมาไปต่อกับมหากาพย์วิกตอร์โยเคเรสกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยอัปเดตในวัน อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ Sporting Lisbon ยืนกรานที่จะต้องจบในราคา เจ็ดสิบ ล้านยูโรบวกโบนัสอีก สิบ ล้านยูโร รวมเป็น แปดสิบ ล้านยูโรนะครับซึ่งอาร์เซนอลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอตามที่ Sporting Lisbon ต้องการเข้าไปแต่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ตัวส่วนตัวนักเตะเองก็ชัดเจนนะครับตอนนี้ไม่รายงานตัวไม่ไปซ้อมกับทีมนะครับจนกว่าการเจรจาจะได้ข้อสรุปนะครับมิเกล อาร์เตต้าตั้งเป้าว่าจะปิด ดีลนี้ให้ทันก่อนที่จะไปทัวร์ pre-season นะครับเพราะฉะนั้น pre-season ที่สิงคโปร์จะได้เห็นโยเคเลสครับ pre-season ที่ฮ่องกงจะได้เห็นนักเตะกองหน้าคนใหม่ของทีมครับนะฮะใครที่รอดูรอชมอยู่อ่ะผมคิดว่าสัปดาห์หน้าผมคิดว่าสัปดาห์หน้านะครับน่าจะทยอยทยอยกันนะ เอ่อมาส่อง โรดริโก้กันหน่อยนะครับล่าสุดครับสถานการณ์ของเจ้าตัวดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับภายใต้การทำทีมของกุนซือคนใหม่อย่างชาบี้อลอนโซนะครับโรดริโก้ไม่ได้เป็นตัวจริงในเกมที่เรอัลมาดริดพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงในศึกคัพเวิลด์คัพนะฮะคลับเวิลด์คัพสิอ่าคลับเวิลด์คัพนะฮะก็สถานการณ์เนี่ยไม่ค่อยดีสำหรับโรดริโก้นะครับคือทีมมาดริดนะตกรอบนะแหมเสียดายน่าจะได้เข้าชิงนะแต่ว่าไปแพ้เปแอสเชโดยในรายละเอียดของเกมเนี่ยเมื่อมองลึกลงไปเนี่ยมาดริดโดนนำ สามศูนย์ ในครึ่งแรกนะครับสถานการณ์ตอนนั้นน่ะต้องการกองหน้าต้องการเกมรุกต้องการคนที่จะเปลี่ยนเกมนะครับเพื่อที่จะกลับมาให้ได้โรดริโก้ เอาความเป็นจริงก็เล่นเกมรุกมีความเร็วมีความจัดจ้านมีความเฉียบคมนะครับ แต่ว่าอลองโซไม่เลือกใช้ครับไปใช้บราฮิมดีอาร์สลงสนามแทนนะครับซึ่งมันแสดงให้เห็นไกลๆว่าโรดริโกอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมในระยะยาวของมิของทางด้านของชาบี้อลอนโซนะครับก็เลยทำให้โอกาสย้ายทีมเนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างนะครับอาร์เซนอลก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับอ่ะไปกันต่อครับกับ เจ้าหนูแม็กซ์ดาวแมนครับตอนนี้เนี่ยนะฮะก็ อายุ สิบห้าสิบหก ปีแล้วนะครับสิบ สิบหก แล้วหรือยังผมไม่แน่ใจแม็กซ์ดาวแมนเขาบอกว่า เป็นแข้งวัย สิบห้า ปีที่เพิ่งมาซ้อมกับทีมใหญ่เตรียมเซ็นสัญญาอาชีพล่วงหน้าเมื่อครบ สิบหก ปีในเดือนธันวาคมนี้ออกก็แปลว่า สิบห้า ย่าง สิบหก นะครับเกิดเดือนธันวานะฮะก็มีชื่ออยู่ในแผนการสร้างอนาคตแน่นอนผมเชื่อว่ามา pre-season กับทีมด้วยอ่ะผมเชื่อว่าแม็กซ์ดาวแมนนะถ้าเปรียบเทียบตอนนั้นที่ไอเอมิลสมิธโลอ่ะนะครับตอนนั้นที่มาทัวร์เอเชียเนี่ยสมิธโลก็เนี้ยอายุ สิบหกนะสิบหก สิบเจ็ด ไม่เกินเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีส่วนร่วมในการ pre-season ด้วยเหมือนกันนะครับนะใครอยากเห็นฟอร์มเจ้าแม็กซ์ดาวแมนผมว่า pre-season นี้อาจจะได้เห็นนะปิดท้ายครับที่ภาพบรรยากาศการรายงานตัวครับนะฮะหลายคนก็เริ่มมารายงานตัวกันแล้วนะครับเช่นเดียวกับ ฟาบิโอวิเอราครับลืมชื่อเขาไปแล้วหรือยังนะครับ ก็กลับมารายงานตัวกับอาร์เซนอลหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจยืมตัวนะครับแล้วก็ กลับมาสู้ตัวจริงนะครับแต่อาร์เซนอลก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าพร้อมที่จะปล่อยนักเตะหากได้ข้อเสนอที่ดีนั่นเองนะโดยฟาบิโอ วิเอร่าเนี่ยยังไม่สามารถทะยานขึ้นสู่ตัวจริงของอาร์เซนอลได้เลยนะครับเป็นได้เพียงแค่นักเตะตัวสำรองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ถูกปล่อยยืมในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับส่วนคนอื่นๆนะครับก็มารายงานตัวพร้อมเพรียงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยโค้ชคนใหม่อย่างกราเบลไฮเซ่ครับอดีตกองหลังทีมชาติอาร์เจนตินานะครับที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมกับ มิเกลอาร์เตต้าสมัยเล่นฟุตบอลกันที่ เป เอส เช นะครับแล้วก็กอง กองกลางคนใหม่มาตินซูบิเมนดี้นะครับก็กอดคอกับอดีตเพื่อนร่วมทีมครับที่มาล่วงหน้าอย่าง นายแบบที่เตะบอลเป็นนิดหน่อยครับมิเกลเมริโนนะครับแล้วก็มีเกปายคนหนึ่งครับนี่สเปนรัวๆเลยนะ แล้วก็มารายงานตัวฝึกซ้อมที่ลอนดอนเหนือเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศ ชื่นมื่นนะครับหวังว่าจะไม่ได้มีใครทะลึ่งบาดเจ็บช่วงซ้อมอะไรแบบนี้นะอ่ะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกับทุกข่าวนะครับก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับและยังจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารของอาร์เซนอลมาให้ติดตามกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันเลยนะครับฝากกดติดตามคุยกันเนอร์สเอาไว้ด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่รักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ